สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอ่านไพ่ยิปซีกันนะครับ เจ้าชะตาถามว่า สถานการณ์งานวันนี้จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลยนะครับ ตอบว่า สถานการณ์ของเจ้าชะตาในวันนี้ จะต้องใช้พลัง ใช้แรง ใช้ความสามารถและความรับผิดชอบเป็นพิเศษ งานที่ทำจะมีผลเป็นที่ต้องการ และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก สรุปนะครับ สรุปว่า วันนี้ จะ ปังปังปัง ขายดิบขายดี ขยันขันแข็งเอาอกเอาใจลูกค้า งานวันนี้ สำเร็จดีแน่นอนครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไป แล้วเรามาอ่านไพ่ กันอีกนะครับ ขอบคุณครับ